ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ลันช์
GTA Online
รถอะไรอ่ะ
ฮะ
รถอะไรที่อะไรก็ได้อ่ะ
อะไรก็ได้ เอาเลย อ้าว กูอยู่ใต้น้ำได้ไงวะเนี่ย
ไม่รู้
อยู่ใต้น้ำกันปะ
เอออยู่
<laughs> หนูโบแม่งว่าย ว่ายมันจะตายแล้วนะ อ้าว ทุกคนว่ายกันหมดยกเว้นกูยืนอย่างเท่เลย
กูก็ยืน
มึงว่ายเนี่ย
พี่ก็อยู่ใต้น้ำเนี่ย
มึงว่ายเนี่ย เนี่ย มึงว่ายเนี่ย
ไอ้เหี้ยเห็นคนอื่นไหว้แต่กูช่างมัน
มึงมาดูคลิปกูเนี่ย มึงว่ายเนี่ย ไอ้หนวดนี่ก็ว่ายเนี่ย ไอ้หนวดเหี้ยเนี่ย
ไหว้หมด
กูดำน้ำอ่ะ กูดำน้ำอยู่
<laughs>
ว้ายรถพี่แฮมรถอะไรนะ
เฮ้ มันเอา ทียี่สิบมาเลยวะ
เอ้ยมันต้องต้องยี่สิบป่ะวะ
อย่างโหด
เฮ้ยทำไมมึงออกตัวกันโหดจังวะ
ต้องมาแล้วเปล่าวะ
ไม่ได้เล่นนาน
ต้องมาแล้วเปล่าวะ ต้องมาแล้วเปล่าวะ
เหี้ย
เออ อุ้ย
ยิง
เย้ย เดี๋ยวมึงก็ต้องไปจอดรอกูอยู่ด
โอ้ถนนมันโคตรลื่น
ี
ลื่นไปปะเนี่ยถนนนะ
ฝนตกไงพี่อ้าวชิ
อ้าว พี่แฮมสวัสดี
ไม่ได้เล่นนานเฮ้ยเอ้ยไม่ชินเลยแป๊บนึง
เอาแล้วกูโอ้โหหลุดไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยบักคิวมามืดว่ะบักคิวมามืด
กด
ขอใช้ไอเทมไงอ่ะ
เอ่อ กด E
อีพี่
กด E
พี่ กด E ไอ้เหี้ย
เอาด่ากูเฉย
เอาน้ำมัน
อุ้ยเอา
เฮ้ยบักคิวมามืดบักคิวมามืดไอ้เหี้ย
หนทางยัง เอ้า ไอ้เหี้ย เกือบไปแล้วกู หนทางยังอีกไกล
แง่คิวมาสู้ขับรถเหรอวะ
หนทางยังอีกไกล
เฮ้ย
หนทางยังอีกไกล
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่ได้เล่นนาน
เอ้า ใครผ่านไปวะ
สัตว์ไปทางไหนเนี่ย
โอ้ยทางแม่งก็ลื่นเกิน
เอาทางไหนอ่ะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อกูที่หนึ่งแล้ว
นี่ไงทางอะ
อ้าว
ไม่เห็นเหรอ
กูชนะแล้วอ่ะวองเวแล้วไงไปไหนต่ออ่ะ
ไอ้สัตว์
นี่ไงทางอะไม่เห็นเหรอ
ไอ้เก่งมึงขวางทางกู
เอ้าไอสัตว์เอ้ย
แล้วไงต้องไปทางไหนอ่ะขึ้นข้างบนเหรอ
ไปทางนี้ไปทางนี้เนี่ย
ขึ้นขึ้นข้างบนไปเว้ย
ขึ้นไงอ่ะอ๋ออ๋อ
โอ้
ไอ้คิวโอ้โห
แล้วลื่นขนาดนี้
มึงมาขวางทางกูอะคิว
กดอะไรแล้วเปิดฆ่าตัวตายวะโอเค
กด F ค้างจะรีเซ็ตไหมเฮ้ยเยี่ยมเบียดโผ
เอาตกน้ำเฮีย
ไอ้เหี้ยถนนอย่างลื่นเลยอ่ะ
โหขับยากว่ะสัตว์นะ ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห ไปยังไงวะเนี่ย มันลื่นอ่ะฝนตกอ่ะ
ทางยากเลยปะ
ดีจิบจิบพี่พี่ยากกว่านี้
โอ้ไม่นะ
ไอสัตว์เอ้ ย
โอ้โหคิว สัตว์กลับ first person แล้ว
ตามกันไปตามกันไป
นะ
เอาวะ
โอ้โห ตกน้ำว่ะ นี่แหละใครผ่านตัวนี้ไปได้ก่อนก็ชนะอ่ะกูบอกเลย
ใช่
เหี้ยชน
อ้าวตก จะถึงแล้ว เฉย
โอ้ย ไอ้บอลมึงจะไปก่อนไม่ได้นะ
อื้อหือ
อะไรอ่ะ ทำไมกูจะมาก่อนไม่ได้คิว
ไม่ได
ของแบบนี้มันอยู่ที่ฝีมือคิว
้ ต้องรอคนอื่นต้องรอคนอื่น
โอ้โห
ไม่ได้อย่าบอกแล้วมึงไปแล้ว
อ้าว
ยังยัง
แล้วมึงเห็นกูปะล่ะ
โอ้
ไปแล้ว
โห
กูรอบแรกผ่านคิวฝีมือกูมันคนละชั้นกูบอกแล้วให้มึงไปซื้อคีย์บอร์ด
ไม่เกี่ยว
เย้ย
ว่าจมน้ำไปแล้วเหรอสัตว์เอ้ย
บอลรอบแรก
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้วะไม่ได้วะ
โอ้โหโคตรยากเลย อ๋อพี่แอมเอาเซนตูโน่
เซนตูโน่น่าจะผ่านได้เซนตูโน่ สบายเลย
มีที่ต้องทำยังไงอะ
อุ๊ย
แค่ขับอย่าให้มันตกอะพี่
โอ้โหพูดง่ายไอ้สัตว์ เออ
<chuckles>
เอาเกิดพร้อมกันเอามาลุย โอ้โห
อุ๊ยเกือบแล้วว่ะ นิดเดียวว่ะ ไอ้เชี่ยบอลมันไปคนแรกแล้วอะ
โอ้
มาเดี๋ยวขับให้ดูเนี่ย อ้าวไอสัตว์
อุ้ย
ไอ้เหี้ยล้อมันปัดอ่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวขับให้ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือตัวอย่างที่ดีเห็นปะ
ปัดว่ะ ล้อแม่งปัดว่ะ
อืม
<chuckles>
จริง
ล้ออย่างปัดอะ
<laughs> เรียงกันไปสามคันเลยของแท้ของจริงวะ
ตกรัวๆ
เกมยากเลยปะวะ
เฮ้ยยากกว่านี้ผมเคยเจอมาแล้วพี่ <laughs> นี่ถือว่าแบบยังไอ้นี่อยู่นะ ยังปราณีให้วิ่งได้อยู่
อืม
อันนี้คือยังปาณีให้พี่นะ
ไอ้เชี่ยทำไมมันไม่ไปวะ
อุ้ยเฮียเอ้ย
เหี้ยแม่งลื่นน่ะ
<laughs>
<laughs> ร้อนร้อนหัวร้อนแล้ว
เอาแล้วอ่ะ
<laughs>
หรือต้องเบิร์นยางให้แห้งก่อนวะ
โอ้โหพี่ฝนมันตก
ไม่ไม่น่าใช่พี่อ่ะไปก่อนเลยใครจะไปไปก่อนเลยอ่ะแม่งชนตูดกัน
อ่ะไปแล้วนะ สัตว์
จะถึงอยู่แล้ว
กูแม่งจะเดินโดนระเบิดตัวเองตายแล้วนี่เฮียอุ้ยโทษ
ไปเร็วเหรอมึงไปอีกแล้วเหรอ
อ่ะกูบอกแล้วให้มึงซื้อคีย์บอร์ดใหม่มึงจะได้ขับเก่งแบบกูไงคิว
โอ้โห
ทำไมพอตัดไต่แล้วพอกดดีนิดเดียวแม่งแบบว่าไปเลยอะ
อุ้ย
ใช่ไหมไปเลยฮะพลิกพลิกไปเลย
เออ
ต้องกดทีละนิดอะพี่ห้ามกดกดแล้วห้ามกดกลับอะสมมติกดดีใช่ไหมมันมันจะ
ไอ้ห่าไอ้แทนที่จะมาทางนี้คิวหลุดโค้ง
ไอสัตว์ชนนี่เหี้ยเก่งไอสัตว์เอ้ย
ปึ๊บ
มันมีวิธีไปฝั่งนู้นโดยที่ไม่ผ่านตรงนี้เปล่าวะ
<laughs> ไม่มี
ไปไอ้
<laughs>
ไปไปอย่างนั้นละ
ของจริงไอ้ด่านไอ้ด่านที่เรา
<laughs>
เหี้ยอะไรปลิวผ่านหน้ากูวะ
เล่นวันนั้นนะคิว
ผมเองพี่ผมเอง
เดี๋ยวจะถึงอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยว เอ็น พี ซี ก็มา
อุ๊ย
โอ้ยคิวไอ้สัส
<laughs> รถใครมาหงายท้องอยู่ตรงนี้วะ
อะไรวะกดโอ้โหเหี้ยทำไมฟ้าร้องดังจังวะ
ไอ้ห่าจะถึงกันแล้วเนาะกำหมัดแล้วเนาะกูทำนักกันอยู่ไง
<laughs>
กดดีแล้วนิดเดียวเองนะกระปุดกระปิดอะ
มันถนนลื่นอย่างลื่นเลย
ตรงนี้แหละ
อู้อู้
อันนี้ยังไม่มีใครผ่านได้เลยเหรอ
อืม
ยัง
หรือว่าเอายากไปวะ
ไม่ยากหรอกแต่ฝนมันตกเว้ย
เมื่อไหร่ฝนมันจะหยุดตกวะ
สัตว์กูโดนระเบิดตัวเองแล้วเนี่ยมา
ประโยชน์นะพี่
รอบสาม
เฮ้ยได้แล้ว
ไอ้เก่งรอเพื่อนด้วย
แล้วกูมาค้างเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย
ได้แล้วโอ้โห
ไอ้นิดเดียวไปเริ่มจับทริกได้เลยเว้ย ดูกู เดี๋ยวมึงดูกู
โอ้ยเอ็นพีซีส้นตีน
อ่าอ่ารอดูรอดู
อ้าวสวัสดีบักคิโอ
เอ็น พี ซี มันอะไรของแปลงวะเนี่ย
ใครเขาคันสีขาวมายืนนั่งดูอยู่วะ
ไอบอลไงพี่
ไม่ไม่ใช่ คันสี คันสีโอเชียน
โอ้ยชนกู
อุ้ย
อืม
ขวบแล้วตอนเนี้ย
อืม
อ้าว เก็บไว้หมดแล้วเหรอ?
เข้าไปกันแล้วนะพี่
จริงเปล่าเนี่ย
จริง
แล้วใครอยู่กับกูวะเนี่ย
ผมเอง ผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เองเข้าปะผมจะไม่ทิ้งพี่หรอก
ทีมวิวมาเล่นให้หน่อยสิ
อ่ะ
ขนาดนั้นเลยนะ
โอ้โหรถแม่งลอยอย่างไกลเลยเก่ง
โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี หลบไปโอ้ยโอ้
ที่เดียวกันกับพี่แฮมเลย
อะไรเก่ง
อืมลื่นว่ะไม่ได้ว่ะ
เก่งไว้ไหนเก่ง
เนี่ย
เอา
อุ้ย
สไลด์สไลด์
เอ้า
เหี้ยติดตรงนี้ไง
สวัสดีพี่แฮมเอ้า
ถอยก่อนถอยก่อนขอตั้งหลักก่อน
พี่ทำไม
ตั้งหลักกันตั้งหลักกัน
ตั้งหลัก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 
มึงสองคันนี้ไปด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่แฮก
เฮ้ย
พี่แฮมเปลี่ยนกูร่วงเลยขับติดตูดพี่แฮมร่วงเลยโอ้โหลื่นเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ย
อ้าว ไอ้คิว
อะไรพี่
กูยังไม่ผ่านสักรอบเลย พวกมึงผ่านกันแล้วอะ
ไอสัตว์ได้ติดโอ้โห
โอ้ยกี่รอบเนี่ยบอล
สามรอบ
โอ้โห สัตว์เอ้ย
เอ้าใครชนกู
จบรอบแรกเลย
สัตว์เอ้ยไอ้บอลแม่งขวางกูสัตว์
มึง มึงเหรอ มึงชนกูเหรอ
กูจะไปได้แล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ชนกันมั่วใช่ไหม
ตูดกูอีกแล้วอะ ไอ้เหี้ย หัวร้อนไอ้สัส
ผิด
ใครถอยหลังวะนะ
เล่นกันเป็นชั่วโมงอะ
โอ้ ย
อ่า
ไอ้เหี้ยลื่นอ๋อเชิด
อ่า
เอ้า กูกระเด็นออกจากรถทำไมวะนะ โห เป็นสายเลย เรียงกันเป็นตับเลย
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ย เหี้ย กูจะร้องไห้ไอ้สัส
โอ้ย เกือบได้อยู่แล้วเชียว
เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาไม่เคยเสียใจอะไรขนาดนี้ กับการเล่นเกมมาก่อน
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ถ้าพี่แฮมเจอยากกว่านี้นะกูบอกเลย
ไอ้เหี้ย
แกแม่งไม่ตายไม่ได้ถังเลยไอ้สัตว์
ไปแล้วไอ้คิวมีคนไปแล้วไอ้สัตว์ไอ้บอลแน่เลย
อ่ะ กูจบแล้วนะ กูไปแล้วนะ
โอ้
กูผ่านแล้ว
กูยังไม่ถึงครึ่งรอบเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ต้องไปแล้วว่ะ ไอคิวแม่งตามทันแล้ววะ
ตามทันอะไรกูเหลืออีกรอบนึง
เฮ้
กูก็เหลืออีกรอบนึงเนี่ย
เอ้าไหนมึงบอกมึงสามรอบแล้ว
สะ สามรอบไง เนี่ย มึงรอบสามใช่ไหม กูก็รอบสาม
กูรอบสองกูรอบสอง
เอ้า มึงผ่านไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอ
เอ้ามันต้องผ่านสามรอบไม่ใช่เหรอ
โอ้โหแล้วมาค้างข้างบนเจริญพรละกู
มันต้องผ่านกี่รอบ
ต้องผ่านตรงเนี้ยสามรอบ กูเพิ่งผ่านสองไง
เออกูเพิ่งผ่านกูก็เพิ่งผ่านสอง
เออ เดี๋ยวมึงก็จะทันกูไง
อ๋อ
ไอ้แคมหลบไป
เอาวะไอ้วันแม่งเอาแล้วอ่ะ
รอบสามผ่านยากชิบหายเลย อ่ะ กูตั้งใจเล่นละ เดี๋ยวไอคิวตามทัน
เฮ้ย เฮ้ยมึงไม่รอคนอื่นเหรอ
รอ รอทำไมอ่ะ
เหี้ย เอ็น พี ซี เอ้ยตกน้ำเลยไอ้สัตว์
พี่แฮมก็ไปไหนวะนะ
กูก็อยู่ที่เดิมเนี่ย <chuckles>
เหี้ยบอกกูยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม
<chuckles>
ไอ้สัตว์
หือ ไอ้เหี้ย <chuckles> แม่งเอ๊ย
โอ้ย <laughs>
ไอ้เหี้ย
กำหมัดแล้ว
กำหมัดแล้ววะมีคนกำหมัดแล้ววะ
ไม่ตั้งสติ
กูกำหมัดกับไอพีซีนั่นแหละไอ้เหี้ยเกะกะ
ตั้งสติใจเย็น ๆ ตั้งสติใจเย็น ๆ พิสุทธิ์ พิสุทธิ์ทำได้ เหี้ย
คิวขั้นเส้นใส่เลยเหรอคิว
ยัง
อยู่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไอ้แซ่บ
เดี๋ยว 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 ใครยิงกู
หึ
<chuckles>
ใครยิงกู
ผมไปเก็บ missile แล้วผมลองยิงดู <chuckles> แตกคู่เลยเหรอเมื่อกี้
แต่คู่ในรถอยู่ใกล้ๆกันก็แตกหมดอ่ะ
เคคิวไปแล้วอ่ะ
<chuckles> กูผ่านแล้วว่ะ
สัตว์เอ้
ใช่เหรอคิวไปแล้วเหรอที่หนึ่งเลยว่ะ
ย คิวอย่างโหดเลยว่ะ
<chuckles> กูผ่านแล้วว่ะ
รอเพื่อนก่อนคิว
ได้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 เดี๋ยวไปรอนะเสียใจ
ผ่านได้ผ่านเลยไอ้สัตว์ ไม่ต้องรอกูหรอก
<chuckles>
กูรอเปลี่ยนเกมอยู่เนี่ยไอ้สัตว์ กูไม่ไหวแล้ว
<chuckles>
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
เอามอไซค์
ใครว่าเล่นเกมเพื่อผ่อนคลายไอ้สัตว์ กูไม่ผ่อนคลายสักนิดเดียว
อ้าวนี่พี่ไม่ผ่อนคลายเหรอ
หัว หัวร้อนสัส ๆ เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ตำรวจมันไล่ใครวะ
กูยังไม่ได้สักรอบเลยไอ้เหี้ย รอบหนึ่งให้กูชื่นใจก็ไม่ได้
ตอนนี้ใครที่หนึ่งวะคิวเหรอ
ไอคิวไอคิว
กู
ไอบอลได้ยังอ่ะ
ยัง
เนี่ยเล่นมา สิบแปด นาทีเนี่ย อยู่ตรงนี้สัก สิบหก นาทีแล้ว
<chuckles>
ใครโดนระเบิดวะ
<chuckles>
เนี่ยกูที่เลย
ใครโดนระเบิดวะ
กูเนี่ยแหละแม่งดักแต่เข้าเส้นชัยแม่งวิสัยสวนหน้าเลย
<chuckles> กูรู้ว่ากูรู้ว่ามึงจะเข้าเส้นชัยไงกูเอาก่อนเลย
เนี่ยดูพี่แฮมเขาจะทำอะไร
นี่พี่อีกสิบวิจบละ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปได้ได้ได้
เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย
ไอ้เก่งข้อที่สามเหรอ
สามไอ้บอลมันเข้ามาหลังกูพอดีเข้าก่อน
กูยิงกูดักยิงระเบิด
เออ
จีด